โดยทางสุริยคติการ เป็นวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นับโดยทางจันทรคติการ เป็นวันขึ้น 14 ค่ำ เดือน 1 หรือเดือนอ้าย เป็นวันรวม บรรดาเจ้าภาพ มีคุณแม่คำพันธ์ นามศรี พันตำรวจเอกประกรณ์ คุณมาริสา นามศรี คุณนิวัฒน์ คุณพันธิวา นามศรี คุณสุดารัตน์ นามศรี พร้อมด้วยกุลบุตรกุลธิดาวงศาคณาญาติ ทั้งที่เป็นญาติโดยสายโลหิตและเป็นญาติโดยธรรม ได้มาพร้อมเพรียงใจกัน บำเพ็ญบุญกุศล พวกเรานิยมเรียกว่าเป็นการบุญอุทิศ หรือเป็นการทำบุญแจกข้าว มีอยู่สองคำ หนึ่ง มีการจำเพาะเจาะจง อุทิศแปลว่าเจาะจง เจาะจงแต่คุณพ่อทอง คุณแม่มะลิ นามศรี ครับ เป็นการทำบุญแจกข้าว ก็คือแจก แจกนี่เพิ่นแปลว่าให้ ใช่บ่ แจกนี่แปลว่าให้ ไว้แจกเนี่ย โบราณเพิ่นเล่นศาลาการเปรียญอยู่ในวัด ซุมื้อศาลาการเปรียญ ศาลาปฏิบัติธรรม แต่ว่าโบราณเพิ่นเอิ้นหัวแจก หัวแจกก็คือบรรดาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา นำภัตตาหารไปถวาย ใส่กะตะกะตาไปร่วมกันอยู่วัด ไปแล้วก็แบ่งใส่ถ้วย จัดใส่พาข้าว เพิ่นเอิ้นหัวแจก นั่นแหละ แจกนี่แปลว่าให้นะ อันนี้บ้านเราก็เรียกว่าแจกข้าว อีสานว่าแจกข้าว นี่ก็แจกมาหลายมื้อแล้วเนาะ เมื่อเช้าหลวงพ่อไปเทศน์อยู่บ้านโต้น บ้านใหญ่ บ้านเป็นพัน มีสี่หมู่ โอ้ย คนเป็นอะไร ย่างบอกบ้าน ว่าแจกข้าวมาเนาะ แจกนี่ แจกนี่ แจกบอกบุญมาเนี่ย เรามีโอกาสได้ทำบุญแจกข้าว หรือทำบุญอุทิศ ภาษาบาลีอุทิศเนี่ย แปลว่าจำเพาะเจาะจง งานนี้เป็นกรณีพิเศษ จำเพาะเจาะจงแด่คุณพ่อทอง คุณแม่มะลิ นามศรี อายุ 75 ปี ยังทรงหนุ่มๆ อยู่บ่นานเลย อายุ 75 ปี ซ้ำกับหลวงพ่อเนี่ย ออกหลวงพ่ออายุ 75 ปีต่อกัน แต่ว่าบ่ทันตายหลวงพ่อเนาะ อายุเท่ากันแต่ว่าบ่ทันตายเนาะ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเลยเหลืออายุอีกอยู่ 25 ปี ได้ 75 ปี เหลืออีกอยู่ 25 ปี พอร้อยเนาะ เสียว่าญาติผู้เสียบ่ กระแจกหารถไปโรงพยาบาลจิตเวช